สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ J Automotive กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าคันนี้ครับ Fortuner ที่แรงและแพงที่สุดครับ ก็คือตัว GR Sport ครับ ตัวนี้ท็อปสุดใน line-up นะครับสำหรับ Fortuner คันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็จะมีความดุดันนะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆนี่เขาจะให้มาเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ตกแต่งทำให้รถคันนี้ก็กลืนกันไปเลยนะครับ ดูสปอร์ตดีนะฮะก็ไฟหน้าต่างๆเหมือน Legender เลยนะฮะก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เป็น Dual Projector นะฮะเห็นไหม ไฟโปรเจคเตอร์แบบคู่นะ ทางด้านหน้าเบ้าไฟต่างๆ ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ผมปรับขอไปเร็วๆเลยนะฮะนะฮะกระจังหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ารถสีดำเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบเป็น black นะครับแต่ว่ารถคันนี้สีดำมันก็เลยกลืนกันไปหมดนะครับ โลโก้คิตันนะครับทำงานควบคู่กับ Toyota Safety Sense นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบองศามีให้นะครับ ไฮไลท์จริงๆเขาอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับกำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าครับ แรงบิดเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับก็จึงเป็น Fortuner ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้โลโก้ GR Sport นะครับ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential ครับ มีให้นะครับ เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆก็คือไฟหน้าโคมเดียวกับ Legender แหละครับ แต่ว่ามีการติดตั้งพวกเบ้าไฟเนี่ยที่ต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ GR ครับที่ติดตั้งมาให้นะฮะ อ่ะทีนี้ไปดูลายล้อครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความสีรมดำรมเทานะฮะรมควันหน่อยนะครับ ก็จะมีความดุดันกว่าตัว Legender ที่เป็นสีเงินกับตัดกับสีดำเนาะคาลิเปอร์เบรกถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปนะฮะก็จะเห็นคาลิเปอร์ธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่ามีการทำสีแล้วก็ติดตั้งโลโก้ GR Sport มาให้นะฮะก็เป็น สอง pot นะครับโช้คอัพเป็น monotube นะฮะโช้คอัพเป็น monotube ปรับจูนมาให้ดูมีความตึงขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้แรงม้าเยอะนะครับ ก็จะมีความแข็งกระด้างกว่ารุ่นปกตินะครับ แต่ก็จะได้ความ firm ในความเร็วสูงนะกระจกมองข้างก็เป็นสีขาว ก็จะตัดกับตัวสีดำแบบ Piano Black นะ แต่ว่าตัวนี้รถสีดำมันก็เลยเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวมีให้นะครับในตัวกล้องสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศามีให้นะครับ ไฟ welcome light ทางใต้กระจกนะครับ ยามค่ำคืนเปิดกระจกมาก็ก็จะมีไฟส่องพื้นให้นะครับเอ่อตัวในเลนกระจกมี Blind Spot Monitor ให้นะครับ มี อาร์ ซี ที เอ ให้แจ้งเตือนในขณะที่รถถอยหลังนะครับ มือเปิดต่างๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มี smart key ให้นะครับ ซ้ายขวาชายบันไดมีให้นะฮะล้อหลังนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะคาลิเปอร์เบรกเหมือนเดิมครับทำสีมานะครับ แล้วก็มีโลโก้ GR Sport นะฮะบริเวณนี้นะฮะเซ็นเซอร์ลมยางมีให้นะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ลมยางด้วยนะครับ แล้วก็ขดสปริงไม่ได้เป็นสีแดงแบบ Legender นะขดสปริงตัวนี้เป็นสีดำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมทางด้านท้ายโคมไฟท้ายอันเดียวเลยนะครับ กับตัว Fortuner ตัว Legender นะครับ ที่แตกต่างก็คือตัว GR Sport ตรงนี้นี่เอง ที่ติดตั้งมาให้ ซื้อติดกันได้นะ ความแรงก็อาจจะไปปรับเขาเรียกอะไร remap ให้แรงเทียบเท่านะครับ ช่วงล่าง monotube นะครับ จากคายาบ้านะฮะโช้คอัพต่างๆ เห็นไหม ก็ปรับจูนมาดีนะ เคยไปวิ่งทดลองมาผมว่ามันมัน firm ดีนะครับ คือเอาอยู่อ่ะ อันนี้ช่วงล่างนะครับโช้คอัพต่างๆ ก็ปรับจูนมาจากโรงงาน ปลายท่อเนี่ยติดตั้งสเลดมาให้จากโรงงานนะครับ kick sensor มีให้นะ แต่เปิดฝาท้ายได้นะครับรุ่นนี้ ราคาล้านเก้าเจ็ดสองล้านนะล้านเก้าหกนะครับ เอาไปดูภายในกันบ้าง ภายในก็เป็นเบาะ Alcantara นะ เดินด้ายสีแดงเห็นไหมเบาะหนังไส้กลางเนี่ยเป็นหนังกลับนะครับบริเวณหนังกลับ ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C มีให้ สอง จุดนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บริเวณนี้มีให้นะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จสมาร์ทโฟนต่างๆ ก็ใช้ได้ ชาร์จตัวเอ่อตัวโน้ตบุ๊กได้อยู่ แต่ว่าหุงข้าวคงไม่ไหวเนาะ ใครเอาไปขึ้นดงขึ้นดอยร้อยวัตต์เนี่ยอาจจะแบบน้อยเกินไปนะฮะ ระบบเสริมความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งนะฮะ เป็นพื้นฐานกระจกต่างๆเนี่ยออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี DPF แล้วเพราะว่าเป็น Euro ไฟว์นะฮะ สัญลักษณ์ GR Sport นะครับบริเวณพวงมาลัยนะครับ ก็มีให้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็แป้นเบรกคันเร่งต่างๆเนี่ยเป็นสเตนเลสจากโรงงานนะพวงมาลัยของเขามี center นะครับ สีแดงเดินด้ายแดงมาให้นะครับ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนทางด้านหน้าติดตั้งมาให้นะครับ ระบบไฟหน้าออโต้นะครับมีให้นะครับ ระบบ Dynamic Radar Cruise Control มีให้นะครับ แต่ว่าทำงานไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะเพราะตัวนี้ก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลนพร้อมดึงพวงมาลัยกลับมีให้ครับ หน้าจอ สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ Air Auto นะฮะเอ่อ GR Sport เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็เลยเป็น โฟร์ wheel นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็แยกแบบ part time ได้นะ ขับ สอง ขับ สี่ ความเร็วสูง ขับ สี่ ความเร็วต่ำ Wireless Charger คอนโซลกลางตกแต่งลาย Kevlar นะครับ ไม่ใช่ Kevlar แท้นะ เป็นลายพิมพ์มานะฮะเอ่อเกียร์หก speed นะครับ มี Sequential Shift มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยฮะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode มีให้ครับ ก็เขาพยายามตกแต่งมาให้แบบสวยงามดุดันนะ สีดำเป็นหลักนะครับ แล้วก็เดินด้ายแดงนะฮะ ตัวนี้กดสตาร์ทขึ้นมาก็จะมีสัญลักษณ์ GR Sport ให้ อ่าเห็นไหมนี่แหละ ราคาเกือบ สอง ล้านมีให้ประมาณนี้ ก็ตัวจบนะ ใครอยากได้ Fortuner อยากได้ตัวจบเพิ่มเงินจาก Legender ไปหน่อยหนึ่งได้ GR Sport แล้วก็ได้ความแรงสุดในกลุ่มนะฮะ อ่ะให้ดูเบาะนิดนึง หัวเบาะเป็น GR Sport ชัดเจนนะครับ เดินด้ายแดง เบาะเป็น Alcantara หนังหรือหนังกลับนะครับ ไฟฟ้าคู่หน้านะ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้ในตัว GR Sport นะฮะ ได้ความแรงหลักๆและได้ความแรงเลยนะฮะ ได้ความดุดันสปอร์ตนะฮะ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ใน Toyota Fortuner GR Sport ครับ อยากได้ตัวจบนะครับ คันนี้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง J Automotive ไว้ด้วยนะครับ รีวิวตรงไปตรงมานะครับ สเปคแบบรัดกุมนะครับ ฟังรอบเดียวเดินรอบรถจบที่ห้องโดยสารนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ J Automotive นะครับ สวัสดีครับ